สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รออยู่นะ แฮ็กเกอร์ตีเคลียร์คิวรอรถถัง หลังบอสชาตรีประกาศอยากจัดศึกภาค 3 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและซีอีโอวันแชมเปี้ยนชิพประกาศว่าทั่วโลกจะได้ชมรถถังจิตรเมืองนนท์หวนมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีในอนาคตอย่างแน่นอน รถถังเพิ่งโชว์ฟอร์มโหดถึงประเทศญี่ปุ่น โดยการปล่อยหมัดเด็ดอัดน็อกไทคารุเซกาวะนักชกซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นด้วยเวลาเพียง 80 วินาทีตั้งแต่ยกแรกคว้าโบนัส 50,000 ดอลลาร์ หรือราว 1,700,000 บาท ในศึกวัน 172 เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจบเกมบิ๊กบอสชาตรีแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนในงาน ซึ่งหนึ่งในเรื่องที่มีการกล่าวถึงคือไฟต์ต่อไปของรถถัง โดยได้เผยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คู่ชกคนต่อไปของซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย จะเป็นอดีตคู่ปรับเก่าอย่างแฮกเกอร์ตี้ในกติกามวยไทย ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน รถถังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ไฟต์ต่อไปของเขาจะได้เจอกับแฮกเกอร์ตีในกติกามวยไทย แน่นอนว่าฝั่งของแฮกเกอร์ตีเมื่อได้ยินคำพูดของบอสชาตรีแล้วก็อดใจไม่ไหวโพสต์ข้อความลงหน้าเฟซบุ๊กโจนาธานแฮกเกอร์ตีเปิดเผยความรู้สึกถึงโอกาสที่ได้รีแมตช์ภาค 3 กับรถถังสั้นๆว่า เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ เจอกันเร็วๆนี้ สองภาคแรกของรถถังกับแฮกเกอร์ตีเกิดขึ้นในช่วงที่ทั้งคู่ยังชกในกติการุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ซึ่งทั้งสองครั้งจบลงด้วยชัยชนะของรถถัง โดยปัจจุบันแฮกเกอร์ตีถือครองตำแหน่งแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ต้องมาตามลุ้นกันว่าเส้นทางของทั้งสองคนจะกลับมาบรรจบกันอีกครั้งเมื่อไหร่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง